สวัสดีค่ะพี่เอ็กซ์ตร้า ถ้ำนาคาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ไป แล้วก็ได้ไปเพราะว่า ได้ ผู้ที่นำทางนะคะ ก็คือสายบุญนั่นเองท่านอาจารย์นะคะ ท่านอาจารย์ก็คือ อาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยเนาะรู้จักกันโดยสายบุญ จุดแรกเลยไปถึง ก็จะต้องมีการตรวจเช็คเรื่องของ การฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ ไปลงทะเบียน นะคะ ซึ่ง เจ้าหน้าที่จะขอดู นะคะ2จุดเลยใหญ่ๆ นะคะ ก็จะมีบัตรประชาชนกับ
ไกด์ชื่ออะไรคะ
ไกด์พุ่มพวงค่ะ
มี
อ่า
ประวัติการฉีดวัคซีนนะคะ
ไกด์พุ่มพวงอะไรนะไกด์พุ่มพวง
แล้วหลังจากนั้นก็ จะปล่อยให้เราเข้าไป
ขอเบอร์โทรเร็วเดี๋ยวเอาลงสื่อ
นะคะ ให้เราเข้าไป พอเข้าไปถึงอีกจุดหนึ่งอะนะคะ ก่อนที่จะ ได้ขึ้นไป
063-720-1224 ค่ะ
โอเค
ก็จะมี
สถานที่ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่เรา
เจ้าหน้าที่นะคะก็คือไกด์ของทางที่
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ
ถ้ำนาคานะคะซึ่ง ไกด์ที่ถ้ำนาคา ไม่ได้ รับ
ประตูเต่านะคะ
ค่าแรงจากทางอุทยานนะ
ขอพรให้อายุมั่นขวัญยืน
เพกต้าก็ เจอพี่เขา
ตอนนี้ยังไม่ไปถึงไหนนะคะ
พาไป ในการท่องเที่ยวในการสักการะ
เริ่มที่จุด A นะคะ
พี่เขาชื่อพี่พุ่มพวง
มีทั้งหมด 12 จุดจนถึงจุด L
จริงๆเขาไม่ใช่พี่หรอกอายุน้อยกว่า
ถึงถ้ำนะคะ 12 จุดนี่คือถึงถ้ำ
แต่เราก็ให้เกียรติเขาโดยการที่
12 จุดคือถึง
เขาเป็นผู้
1,600 เมตร
ถ้ำ
นำทางเนาะ
นะคะ
ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ มีหมาด้วย
ขึ้นถ้ำนาคานี่บอกได้เลยว่าฟังคนอื่นเขามา เราก็เข้าไปดู ตามเพจเนาะก็เห็นแหละว่า มันต้องใช้แรงขาแรงกาย แล้วก็ต้อง ระบบหายใจ ปอดอะไรพวกเนี้ยก็แบบ กังวลอยู่ว่าจะไปไหวไหมเนาะ ระหว่างทางนะ ต้นไม้แบบร่มรื่นมาก แล้วก็จะมีหิน นะคะ รูปแบบต่างๆ คือจุดแรกเลยอะทาง ไกด์อะเขาจะให้ไปอธิษฐาน ก็คือให้เราเดินทางขึ้นถ้ำอย่างปลอดภัย นะคะ ก็จะเป็น
คือถึงถ้ำนาคาแล้วจะ
หินก้อนใหญ่จุดแรกเลย
ตัวห้ามเหมือนแต่ถ้า
พอหลังจากนั้นปุ๊บ
มือถือ
ก็จะเดิน
นั่นมากเลยค่ะ
ตรงไหนตรงเนี้ยนะ
เข้าไปที่ แต่ละจุดอะนะยอมรับว่าหินเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นจุดของ คล้ายๆหัวเต่ากับตัวเต่านะคะ เป็นดูดีๆเหมือนนะจากนั้นก็ไม่ได้แวะอะไรเยอะแยะอย่างมากก็ ตั้งจิต แล้วก็เดินผ่านไปนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยมาเนาะมันก็แบบกลัวว่าจะขึ้นไหวไหมอะไรเงี้ยโอเคเริ่มต้นที่จุด A ก่อน นะพอผ่านเต่ามาก็มาที่จุด A ก่อน ก็เห็นอยู่อ่ะเขาเขียนอยู่ถ้ำนาคาอีก 1,200 กิโล200 เมตรอ่ะ โอ้ยก็คิดอยู่จะไหวไหมเนี่ย <laughs> มีหมาด้วย แต่ทำยังไงได้มาแล้วธรรมจัดสรรมาแล้วก็ต้องไปให้ไหวอ่ะ ก็เดินต่ออะค่ะก็คือทางไกด์ก็แนะนำดีอ่ะ
มันจะเป็นจะ ลื่นง่ายนะคะ
มันก็ตื่นเต้นตลอดนะระหว่างทางอ่ะเพราะว่ามันต้องเหนื่อยอ่ะก็ต้องหยุดหายใจเนาะดีนะที่มันมีต้นไม้ให้เรา หายใจตลอดเวลาแล้วก็ หน้าผาอะไรพวกเนี้ยเราก็พยายามไม่ ได้เดินใกล้อยู่แล้วเพราะว่าไกด์เขาจะบอกตลอดทาง ทีเนี้ยระหว่างที่เราเดินไป
หน่อยนึงหน่อย
ทางเรียบก่อนนะมันก็ ไกด์เขาพยายามให้กำลังใจนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยจากทางเรียบ ไปอีกนิดเดียวเนี่ย ก็จะเป็นสะพานเหล็กละซึ่งสะพานเหล็กก็จะมีสะพานเหล็ก ใหญ่ๆยาวๆสูงๆก็คือใช้ขาแหละ อยู่2จุด นะคะ ก็ไม่เป็นไรก็เอาที่ใจมันไหว พี่เอกท่านะบอกไว้เลยว่าโอ้ยตอนเดินระหว่างทางนี่คือแบบว่าตอนที่ยังไม่ถึงไอ้จุดสะพานเหล็กอ่ะ มันก็ดูดีนะชมนกชมไม้ไปนะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก็คิดว่ามันก็คงคล้ายๆกับเดินป่าอะไรเงี้ยเนาะคือเราก็ไม่ได้ไปดูรายละเอียดอะไรมากมายเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวมากมายเนาะก็ เอาวะไหนๆก็ไหนๆแล้วมันก็คงไม่มีอะไร ยากไปกว่านี้แล้ว ก็ไป แต่ระหว่างทางนะบอกเลยว่ามันขนลุกตลอดอะ คือมันมีทั้ง หินที่ คือหินมันใหญ่มากอะแต่ละก้อนอะแล้วแบบหินแต่ละก้อนมันมีการมโนเกิดจากเราซึ่งเรามองเห็นไงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เหมือนหินทั่วไปอะ
หรือหินนี่
ต้องไปนะคนที่คิดว่ายังไม่ได้ไปแต่ว่าอย่างที่พี่เอ็กต้าบอกพี่ต้าบอกตรงเลยว่าถ้าไม่แข็งแรงอ่ะต้องไปฝึกการหายใจแล้วก็ฝึกขาเพราะว่า
ถวายปูนนะเจ้าค่ะทุกอย่างเลย เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าไร่เจ้าเรือน
มันเหนื่อยเหมือนกันแหละ ไม่ใช่เหนื่อยเหมือนกันนะมันเกือบเหมือนจะแบบหักหัวกลับเหมือนกันนะแต่มันหักไม่ได้ไง
เจ้าที่เจ้าท่านะ จุดเทียนให้เจ้าค่ะนะขอมีพยานบารมีดูแลปกปักรักษาลูก
เพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆนะอย่างที่บอกอะ
ไข่ ในบึงกาฬนะ
ทางขึ้นมันก็จะลำบากบ้างสบายบ้างมันไม่ได้แบบ สบายซะทุกอย่างนะ อย่างที่เห็นนั่นแหละ ประมาณนั้นแล้วก็ คือสะพานที่ ขึ้นอ่ะมันก็ ถือว่าสูงนะ คือเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกชันสิเขาไม่เรียกสูง ก็จะประมาณ บันไดลาบันไดเหล็กอะเนาะมันก็จะสูงสูงหน่อยซึ่งเราก็ต้อง
หมดแล้วค่ะบันไดชุดบันไดหมดแล้วนะคะ
อึดอย่างเดียวเลยอะ
ค่ะ
มัน ไม่สามารถที่จะ ย้อนกลับได้แล้วว่า จะไปพักหรือว่าจะย้อนหัวกลับอะ มันคงเป็นไปไม่ได้อะเพราะว่าโหท่านเมตตา ให้มาแบบนี้แล้วอะเนาะต้องยอมรับนะว่า ท่านเมตตาจริงๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกพี่เอ็กต้าไม่ได้แบบว่าตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่แรกอะเนาะแต่คือเคยคิดอยู่ว่าถ้าท่านเมตตาให้มาเราก็ยินดีจะมาเพราะว่าพี่เอ็กต้าก็ มั่นใจว่าท่าน คงดลจิตดลใจเราอะ แล้วก็ คือหินที่ภูเขานะ คือมันจะเป็นหินสูงใหญ่อะท่านผู้ชมดูนะ จะเป็นหน้าผาตลอดอะ ต้นไม้ก็เขียวคืออากาศมันเย็นมากนะที่ไปอะประมาณไม่ถึง20องศา เนี่ยคนก็จะเริ่มเหนื่อยเขาก็จะนั่งพักกันสมพงปุ้มไม้ ไกด์เพกต้าก็ พาเดิน คือไม่ใช่ว่าเราไม่พักนะ เราก็พักแหละแต่ว่า มันเขาเรียกอะไรดีอะใจมันสู้อะเนาะเอ้ยเมื่อไหร่จะถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพยายาม นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้องฟ้ามันจะเป็นเกล็ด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 แต่เราก็ไม่คิดอะไรมาก แล้วก็ต้นไม้อันนี้ภูเขาละ
หลังเขาค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรดีอะ
เหมือนเราเดินไปหลังเขานะคะ
คือมันจะมีความรู้สึกแบบเอ้ยท้องฟ้าสวยงามจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะลงแล้วก็จะขึ้นอีก
แล้วเราก็ ถามไกด์อะว่า
อันนี้ 400 เมตรถึงถ้ำนาคานะคะ
แต่ละ ครั้งแต่ละวันที่แบบพานักท่องเที่ยวขึ้นมา ท้องฟ้าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่รู้สิเท่าที่หนูดูอ่ะก็เนี่ยมีตอนพา
400 เมตรถึงถ้ำนาคานะคะอีก100 เมตรถึงเสียนที่ 3นะคะ
พี่เอ็กต้ามาเนี่ย คือดูว่าท้องฟ้ามันสวยงามอ่ะ
มี
ก็เลยแบบเอ้ย
3 กับ 1นะคะเขาระบุไว้นะคะ
จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่เสียนที่2เขาว่าเจอแล้วแต่มันไกลจากที่นี่นะคะ
ก็จะมีบางมุมนะคะที่แบบ ก็ต้องพักกันบ้างอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะประมาณสัก 2 กิโลเขาก็เลยไม่ไปกันนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไม่ให้ไปกันนะคะ
เพราะว่า หายใจไม่ทันนะคะ ทีนี้มันจะมีสะพานแดงเขาเรียกสะพานแดงเขาเรียกบันไดลิงบันไดแด่ง
จาก เจดีย์ปู วังค่ะ
อันนี้ก็ต้องค่อยๆเดิน เพราะมันแคบแล้วมันชัน
ยังไม่ลงค่ะเราขึ้นไปหาท่านนะคะเจดีย์ปู่วัง
ก็ค่อยๆเดินก็ดีนะเขาแนะนำให้ซื้อถุงมือ ก็ใช้ถุงมือ
วนด้วยนะคะเพราะว่า
เดินขึ้นเรื่อยๆให้
เหมือนหน้าแล้ง
มันถึงจุดมุ่งหมายอ่ะ
ไฟไหม้ค่ะไฟป่า
ให้เตรียมตัว มาเนี่ยมันต้องเจออะไรบ้างนะเพียกต้าก็ผ่านวันนั้นมาแล้วนะเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแหละเวลาถึงทางดินนะมันจะมีตอนที่เราเดินขึ้นที่ต้องใช้จับราวจับเชือกด้วยนะเพราะว่ามันชันนิดนึงมันไม่ได้แบบเป็น
ไม่ได้ค่ะ
ทางเรียบแบบ
หวาน
สวยงามสวยหรูอะเดินแบบที่จะต้องจับเชือกอะไม่ไกลมากแต่มันก็ไม่ใกล้อะเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่ เดินไปจนเรื่อยๆอ่ะแล้วก็มีจุดพักเองยืดแขนยืดขาด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ว่า มันไม่ไหวจริงๆนะขามันตึง
อีก200 เมตรถึงถ้ำนะคะ
มาก ต้องใช้แบบท่าโยคะแล้วก็ต้องค่อยๆก้มอ่ะเนี่ยทางน้องไกด์ก็ดีดี
เดี๋ยวค่ะถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะคะ
เก็บมันทุกอริยาบถเพียงแต่ก็เอาที่น้องสบายใจเลยอยากจะเก็บภาพอะไรก็เก็บไปก็ไม่ว่ากัน ก็ดีนะก็เก็บมาเยอะก็เอาไว้ดูกันแล้วก็เดินพอเหนื่อยเสร็จก็เดิน เดินไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นบรรยากาศที่มันเป็น ที่อยู่ในวิดีโอเนี่ยมันถามว่ามัน happy ไหมก็ happy แหละ พอมันผ่านจุดที่มันเหนื่อยๆมาแล้วอะพอมันเป็นจุดเรียบๆอะมันก็เริ่มมีกำลังใจอะเริ่ม chill เริ่มแบบ
จุดนี้คือจุด ที่ กำลังจะลง ไปที่ถ้ำก็คือจุด L แล้วนะคะ
เอาวะไหนๆก็ไหนๆแล้วความท้ออะไรมันก็จะน้อยลง
ตอนนี้ไกด์เราน้องพุ่มพวงนะคะ เข้าไป ที่ นะคะ ไปรับคิว
ระยะระยะคือมันไม่ได้เรียบแบบตลอดทางมันก็จะมีทั้ง หุบบ้างเหวบ้างแต่ไม่ใช่เหวแบบลึกแต่ก็คือมันก็จะเป็นทางเดินที่ต้องใช้การ ระมัดระวังแล้วก็จับเชือกไปพี่เอกต้ามีน้องไกด์เขาตามหลังนะพี่เอกต้าก็จะค่อยๆย่องถ้าสังเกตวิดีโอนะพี่เอกต้าแบบเดินช้ามาก
จุด L
ย่องอย่างเดียวเลยเพราะว่า ไม่ไหวว่ากลัวก็เวลาเจอหินที่คล้ายๆเศียรพญานาคอะ น้องเขาก็จะแนะนำให้เราเข้าไปสักการะว่าอันนี้เขาเรียกเศียรสามอันนี้เขาเรียก เป็นการมโนจากนักท่องเที่ยวก็ทำตามที่เขาบอกตลอด เขาให้สักการะแบบไหนก็ไปแล้วก็ไปเรื่อยก็จะเจอลานเป็นแบบลานเหมือนเกล็ดเกล็ดเกล็ด ของท่าน
สัมผัสแล้วค่ะ
พญานาคนะคะตามหินที่เราเจอแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เรา อยู่ในเขตอันนี้จะเป็น ที่ต้องเอาตั๋วไปแลกเพื่อเข้าถ้ำแต่ยังไม่ถึงถ้ำนะคือเป็นจุดที่จะต้องเข้าถ้ำเพราะว่าเราขึ้นมา
ลำตัวของท่านนะคะ
จุดที่มีป้อมที่เป็นป้อมเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ตรงติดต้นไม้จะเหมือนมากเลยค่ะลำตัวของท่านนะคะ
แล้วตรงนี้คือ พอได้ โชว์ตั๋วแล้วอะเขาก็จะอนุญาตให้เราเดินไปมันเป็นจุด L จุด L นี่คือจุดที่ เขาเรียกปากถ้ำแล้ว
นี่นะคะลำตัวของท่านนะคะ
เตรียมตัวเข้าถ้ำแล้วโอ้ยดีใจที่สุดในโลกเหลืออีก20 เมตร ที่จะถึงถ้ำนาคา เอาเป็นว่าไม่เคยมา แล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็ตื่นเต้น ตอนลงถ้ำนี่ลงแล้วมันก็จะแคบๆแบบนี้แหละแต่มันก็ไม่ได้แคบมากนะอันนี้คือทางน้องเขา ถ่ายวิดีโอเพียต้านุ่นอยู่ข้างหลังนุ่นนะคะไม่ได้มาใกล้หรอกแต่ทุกคนเขาก็จะ ระมัดระวังกันอ่ะแต่มันจะบอกว่าขณะเดินอ่ะบางครั้งก็ แอบถอดแมสบ้างนะหายใจไม่ทันจะเป็นลมคือเวลาเดินอ่ะไม่รู้คนอื่นเขาเป็นหรือเปล่าเพกต้านี่คือร้อนเผาๆเลยนะข้างในอ่ะ พอมาช่วงที่เราเดินผ่านบ้างเราก็ได้เก็บภาพบ้างอุ้ยแต่ดูดิดูหินนะจะเป็นเกล็ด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 เลยนะเขาไม่ให้จับเลยนะจะบอกให้ ไม่ได้เลยอ่ะคือมันเป็นข้อห้ามก็คือเจ้าที่เขาจะบอกตลอดเลยว่าไม่ให้จับ
เราจะไปหน้าผาชมวิวก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นจากถ้ำนะคะถ้ำนาคานะคะ
เราก็ไม่จับหรอก แต่ก็สวยอ่ะ นะคะลองดูตามวิดีโอที่พยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะ เพกต้าก็ตื่นตาตื่นใจนะเอาตรง เหมือนคนไม่เคยมาอะไรประมาณเนี้ยก็จริงๆก็ไม่เคยมาแต่ทุกคนก็ตื่นเต้นนะดิอันนี้ยิ่งแบบเหมือนเป็นองค์พญานาคองค์ตัวท่านนะ ก็คือเนี่ยแหละตรงนี้เขาเรียกถ้ำนาคา เพกต้าก็อธิษฐาน คือมันเป็น Amazing อ่ะก็ต้องยอมรับว่า Amazing จริงนะ ใครจะไป คิดนะว่าหินน่ะ ออกมาแบบ เป็นรูป เหมือนตัวพญานาคอ่ะคือเรามโนอ่ะจากไอ้ที่เราเคยดู ในวิดีโอในคลิปนะ สวยงามมากเลย อากาศเย็นสบาย
คือมันดีขนาดนั้นเลยเหรอไอ้กระป๋องเก็บความเย็นอะ
ทุกคนก็จุดมุ่งหมายเดียวกัน จากตรงถ้ำมันจะมีสะดือเขาเรียกสะดือพญานาคด้วยก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนต้อง เอาศีรษะเข้าไปในสะดือพญานาคแล้วก็ไปอธิษฐาน เพกต้าก็เหมือนกันขึ้นไปยืนเอาศีรษะเข้าไปตรงสะดือของท่านแล้วก็อธิษฐาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องครอบครัวสุขภาพหน้าที่การงานเป็นเรื่องเป็นหลัก ไม่มีอะไรมากกว่านี้
เอออันนี้ work องุ่นไปอีกสักนิดนึง
เดินออกจากถ้ำแล้ว เตรียมไปจุดอื่นบ้างนะคะเขาก็จะพาไปเยอะนะจุด
ตรงนี้เราจะมาไหว้ขอพรพระนะคะ ตรงนี้คือจะมองเห็น 3 เจดีย์เลยนะคะ
นึกว่าจะมีน้อยนะแต่ก็ไม่น้อย
เจดีย์กองข้าวสีบุญเนา แล้วก็เจดีย์ปู่เสาเจดีย์ปู่วังนะคะ
พอออกจากถ้ำมาก็จะไปที่ เขาเรียกอะไรนะเป็น เขาเรียกถ้ำปู่วังกับถ้ำปู่เสา เอ้ยไม่ใช่ถ้ำขอโทษ เจดีย์ปู่วังกับเจดีย์ปู่เสา
ตอนนี้กำลังไหว้ขอพรพระนาคปกอยู่นะคะ
แต่ระหว่างทางอ่ะ ก็จะเห็นจากวิดีโอนะคะมันก็จะมี ดูท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ก็จะแวะถ่ายวิดีโอแวะถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างแต่จะบอกว่าท้องฟ้าสวยมากเลย เฮกต้าก็ happy อ่ะ จริงๆก็แวะพักบ้างอะไรบ้างอ่ะแอบเหนื่อย
ตอนนี้เรากำลังจะไปเจดีย์ปู่เสานะคะ
<laughs> แอบเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆนะ เจไม่ทัน หลังจากนั้นก็ ไป ต่อเลย โลดไปโลด คือไกด์
ตรงนี้จะเป็นเจดีย์ปู่เสาแล้วนะคะ
พาไป ไหนก็ไป เขาบอกเพกต้านี่เพกต้าอยู่ตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวถ่ายตรงนี้นะ
เดี๋ยวเราจะไป กราบไหว้ขอพรปู่เสาก่อนนะคะ
ตรงนี้นะสวย
เราจะวนซ้าย 3 รอบนะคะ
เป็นหินที่มี คล้ายๆเกล็ดเนี่ยไปถ่ายก็ถ่ายอะไรเงี้ยตรงนี้สวยตรงนี้มีวิวสวยท้องฟ้าสวยอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ วนซ้าย3 รอบแล้วเราก็มาขอพร
เราก็ถ่ายก็เลยพี่เอกต้าก็เลยเก็บ เท่าที่วิดีโอ โชว์นี่แหละเก็บมาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะแล้วก็มี
คือพระพุทธรูป ไหว้กราบไหว้เฉยๆค่ะ
หินที่แบบคล้ายๆแบบถ้าเอาตรงมันก็เหมือนเป็นการกัดเซาะเนาะแต่เป็นคล้ายๆแบบว่าหอยๆอะ
อันนี้จุดนี้คือจุดชมวิวนะคะ ขึ้น เจดีย์ปู่วังแล้วนะคะ กำลังเดินขึ้นบันไดสวรรค์นะคะ บันไดสวรรค์จะมี140ขั้นนะคะ อากาศก็เย็นสบายนะคะวันนี้ เขาสร้างตั้งนานเลยนะคะบันได อันนี้เราก็มาถึงเจดีย์ปู่วังแล้วนะคะ อันนี้พระศรีวลีนะคะ
ปู่วังแล้วก็ปู่เสาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ถึงจุดนี้อะค่ะ
ก็ต้องเดินต่อไปอีกนะคะต้องไปสักการะ
ใช่แล้วค่ะก็คือจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ
สุดท้าย
ใช่ค่ะ
จุดไคลแม็กซ์เราเลยนะคะจุดไคลแม็กซ์เราเลย
จุดสุดท้ายก็คือถ้ำปู่วังนะคะจะมีเศียรพญานาคสีทองและก็เศียรที่หนึ่งนะคะ
นะคะ ตรงนี้ก็จะมีศาลา ตรงนี้จะเป็นเศียรของ พญานาคเศียรทองนะคะ เศียรสีทอง องค์สีทองก็ เขาจะให้เราเอากระเป๋าสตางค์นะคะ ให้เรา สวดนะคะ ตามเขา
ตรงนี้เราจะไปถ้ำปู่วังเลยนะคะ ไปหาเศียรพญานาคสีทองนะคะ แล้วก็เศียรที่หนึ่งนะคะ
Go Here we go.
ตรงนี้จะเป็นทางลงของถ้ำนะคะ
ว่าถ้าเราศรัทธา แล้วเราทำ อย่างที่ ความศรัทธาเราก็จะได้ความสำเร็จได้หน้าที่การงานได้การเงิน เพราะเราเอากระเป๋าตังค์ไป อธิษฐาน แล้วก็รอบๆก็จะมีคล้ายๆเป็นศาลาใต้หินน่ะ แล้วก็มีพระพิกต้าได้ไปนั่งสมาธิมาด้วยนะ แป๊บหนึ่ง โอ้โห แบบเย็นมากอะ ร่มเย็นมาก นี่พยายามเอาวิดีโอมาให้โชว์ดูนะ เยอะ ทุกพื้นที่เลยนะเพราะว่าอยาก ไม่รู้ว่าจะได้ไปอีกเมื่อไหร่อะนะ คืออันนี้ก็คือแบบได้ไปมาเราก็แบบว่าเอาวะ เก็บมาให้หมด อยากให้คนที่ได้ดูอะได้เห็น ให้เท่าที่เห็น สถานที่ของถ้ำนาคาได้มากที่สุด เพราะว่าจะได้ รู้ว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ ใช่
นี่เราจะเห็นตรงใบตรงไผ่ใบ
เออแต่จริงเห็นผ่านกล้องแล้วเป็นจริงเมื่อกี้เห็นละ แต่จริงเมื่อกี้เห็นละ ชัดเลยอ่ะ
อยากไปทำตาแล้วแบบมันเพิ่งเห็นว่าตัวเองมีขนตามึง
เห็นไหม
ปูจนเหมือนแบบ อันนี้ก็จะเหมือนเสียงบริวารใหญ่ของท่านนะ
ใหญ่มาก
ก็เหมือนเสียงใหญ่เห็นไหมคะลำตัวของท่านจะขาดเป็นท่อนๆเหมือนว่าเขาโดนคำสาปที่ว่าโดนตัดหัว มีเป็นสาปให้เป็นนาคเก้าเสียนโดนตัดหัวทิ้งอ่ะโยนคนละทิศคนละทางแต่ค้นพบได้ สองเสียนเสียนหนึ่งกับเสียนสามนะคะเสียนสอง
บ๊ายบายพี่เอ็กซ์ตร้าก็อยากไปอีกแหละแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เจอกันจ้าจ้า